ทุกสิ่งในโลกใช่ไหม แม้แต่ตัวมันใช่ไหม ดูตัวเองดีๆ ทุกสิ่งในโลกเลยใช่ไหม พร้อมๆกับตัวมันเลยใช่ไหม เนี่ย มันรู้ทุกอย่างในโลก แล้วก็รู้ ตัวมันด้วย ว่ามันมีอะไร เขา พ่อพูดเนี่ยเจ้าเข้าใจไหม ว่ามันรู้แม้แต่ตัวมันน่ะมันยังรู้
ใช่
หูล่ะ มันรู้เสียง แม้แต่เสียงตัวเอง มันยังรู้เลย ทำไมจะผู้อื่นเนี่ยมันจะรู้ไม่ได้เหรอ เสียงในโลกทุกโลกอ่ะมันรู้เลย ว่ามันมาจากไหน ต่ำสูง ต่ำดำขาว แดงดำ ขาวอะไรมันรู้หมดเลยมันเห็นหมดเลย มันประกอบ มันเห็นต่างกัน แต่ไม่เห็นเหมือนกันไง แล้วตัวนี้ล่ะ ได้กลิ่น ตัวนี้ได้กลิ่น แม้แต่กลิ่นมันยังรู้เลย นับภาษาอะไรกลิ่นผู้อื่น เจ้ามองดีๆสิ มันก็ว่าง
แค่วาง แค่แล้วก็วางได้
คือ เจ้าต้องเข้าใจว่า ตาหูจมูกเนี่ย มันทำหน้าที่ของมันอยู่ตลอดเวลา แล้วใครล่ะ เจ้าเป็นใคร เจ้ามาจากไหน ที่ว่าเป็นเจ้า เจ้าคือใคร เจ้าเป็นรูปยังไง เจ้าเป็นรูปยังไง เจ้าเป็นตัวยังไง เจ้าเป็นเสียงยังไงเจ้าเป็นรสยังไง ถึงว่าเจ้า ว่าเป็นเจ้า แล้วรถอะ เจ้าก็ว่ารถเจ้า แต่เจ้ารู้จักรถผู้อื่นด้วย รถตัวนี้เนี่ยเจ้ารู้จักรถหูรถตาจมูกลิ้นแม้แต่รถนี้เนี่ยเจ้าก็รู้จักหมดทั้งโลกเลย จริงไหม รู้ไหม รถเนี้ยรถเนี้ยมันรู้จักทุกรถเลย เจ้าเขาจะเข้าใจรถไหม ใครจะพูดอะไรเจ้ารู้ไง
รู้
อ้าวก็รถอ่ะ
พูดดีไม่ดีพูดไม่
พูดดีไม่ดีรถของมันนะลูกเจ้าเลยขึ้นน่ะเนี่ยเจ้าไม่เข้าใจไง
รู้สึก
เพราะไม่มีใครจำแนกให้เจ้าเข้าใจ นี่ก็เรียกว่ารถแห่งวิญญาณ เนี่ย อันนี้รถไอ้รูปเจ้าก็รู้รถนี้มันก็รู้รถนี้มันก็รู้รถนี้มันก็รู้ สัมผัสกายนี่มันก็รู้รู้ทุกรถด้วย รถหมามันก็รู้ รถแมวมันก็รู้ รถอะไรอะไรไส้เดือนอะไรอะไรทุกอย่างมันรู้หมดแต่เชื่อพ่อไหม มันรู้หมดเลย ไม่ใช่ว่ามันรู้ได้ไกลมันรู้เด้สัมผัสรู้เด้ แล้วมโนธาตุล่ะ มโนธาตุล่ะ มันอยู่ไหนบ้าง ตรงนี้แหละ ไอ้เรื่องมโนธาตุนี่แหละ ไม่มีสัตว์เราใดจะเข้าไปถึง มโนธาตุได้เลย ยากมาก มโนธาตุนั้นคืออะไร คือรู้ไง มโนตรงนั้นน่ะที่กวากมาเนี่ยเป็นรู้ มโนนะ มโนตอนนั้นน่ะคือมโนของคำว่ารู้เนี่ยคือพุทธะน่ะมโนพุทธะ ถ้าพุทธะมโนพุทธะตรงนั้นผู้นั้นน่ะถ้ามโนพุทธะอันนี้ฟังให้ดีนะ ถ้ามโนพุทธะตรงนั้นน่ะ ถ้า พ้นจากสังขารไป เขาจะว่า
เก้าเลยเก้า
เป็น ธรรมชาติ
อยู่กับ ปกติกับ
เป็นธรรมชาติ แต่ถ้ามันเปื้อนกับสังขารอยู่เขาเรียกว่ามโน มโนนั้นน่ะคือความเห็นผิด เห็นถูก ถ้าเหนือมโนไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่มีผิดไม่ถูก มันเหนือเหตุเหนือผล มันเหนือโลกไง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้าไปรู้มโนเนี่ยหรือให้พ้นจากมโนธาตุเนี่ย พ้นจากความเห็นจริงรู้จริงเห็นจริงเนี่ย มีที่ไหน เอาบอกมา มีที่ไหน แต่คนเขาบอกว่า ผู้รู้จะไม่พูด คำนี้เนี่ยพ่อได้ยินเยอะนะผู้รู้จะไม่พูดนะ คำนี้ผู้รู้จะไม่พูด นะ แต่พระองค์รู้เนี่ยทำไมพระองค์พูดอ่ะ ที่ไหนเป็นที่ไหนพระองค์แสดงกันแดงตรงนั้น มกทกาสีกุศลมัชชีมันละเจติบังถาโอรูปัญญามัจจกัมพุชาพระองค์เที่ยวประกาศ เด้งหมดเลย ทำไมพูดอย่างนั้น สุดท้ายนั่นก็ยังพูดว่า ธรรมวินัยที่เราตถาคต กล่าวแล้ว ตถาคตสิ้นจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยธรรมวินัยนั้นน่ะเป็นศาสดาของพวกเธอเนี่ย พูดซ้ำอีกเลยว่านั่นแหละธรรมวินัยเป็นเราตถาคต เธออย่าทิ้งธรรมวินัย นั่นแหละคือตัวแทนของตถาคต เพราะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างธรรมวินัยนั้นแหละ เราตถาคตแสดงออกมาแล้ว เป็นหมวดหมู่ เพราะฉะนั้น การที่พวกเราจะ ทำความรู้เข้าไปสู่ความเห็น ทำความรู้เข้าไปสู่ความเห็น ทำความเห็นเข้าไปสู่ความรู้ ให้เห็นจริงรู้จริงนั้นน่ะ เห็นจริงอะไร เห็นเหนือมโน ไม่ใช่เห็นมโนนะเห็นเหนือมโน และรู้จริงให้รู้
ที่อยู่กับความรู้สึกของลมที่ว่า
เหนืออุปทานมโน รู้ก็คือให้รู้แจ้ง แจ้งอะไร แจ้งอะไร แจ้งเหนือสังขารเนี่ย
สติที่เราตรงนี้
ไม่ใช่แจ้งอยู่ในสังขารเนี่ยให้แจ้งเหนือสังขารเนี่ย ให้แจ้งเหนืออุปทานเนี่ย ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่เหนือสังขารถ้ายังไม่เหนืออุปทานนั้นน่ะ มันไปแจ้งในกิเลสตัณหาอุปทาน มันไปอยู่กับภพกับชาติมันไปอยู่กับความเกิดแก่เจ็บตาย มันไม่ได้แจ้งเหนือเกิดแก่เจ็บตายนั่น มันไม่นั่นเลย คือ พวกเจ้าต้องเข้าใจอ่ะ ทุกสิ่งอย่างนั้นน่ะ เป็นเหตุและปัจจัยที่ พวกเจ้าทั้งหลายต้องเข้ามาศึกษา ว่า ตาของเจ้านั่นน่ะรู้อะไรบ้าง เมื่อรู้แล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ เป็นทุกข์ ตา มันมีอะไรเป็นทุกข์กับตา อะไรเป็นทุกข์ สัญญาอย่างความเห็นไง เขาเรียกว่าสัญญาคือความเห็นหมายถึงว่า ความพลัดพรากไหม เจ้ารู้จักความพลัดพรากของความเห็นไหม ความพลัดพรากของสัญญาตาไหม เจ้าเข้าใจไหมพูด พ่อพูดอ่ะ ความพลัดพรากของสัญญาตา ความพลัดพรากสัญญาหู ความพลัดพรากของสัญญาจมูก ความพลัดพรากของสัญญารส ความพลัดพรากของธรรมสัญญาสัมผัส ความพลัดพรากของสัญญารู้ ความพลัดพราก ทวาร พ่อจะบอกว่า คนทุกวันนี้ หรือผู้ปฏิบัติทุกวันนี้ เจ้าก็อายุ50 ปีแล้วไม่ใช่เหรอ
49 ย่าง 50
49ย่าง50เจ้ารู้เจ้าเคยตายไหม
เคยตายแต่จำไม่ได้ค่ะ
จำมาได้ ตายเล็กตายน้อยเจ้าเคยตายไหม
แต่เล็กแต่น้อย
เจ้ารู้จักอะคำว่า อันนี้พ่อจะพูดให้เจ้าฟังนะไม่ใช่พูดให้เชื่อนะ รูปตายเป็นยังไง เวทนาตายเป็นยังไง สัญญาตายเป็นยังไงสังขารตายเป็นยังไงวิญญาณตายเป็นยังไงคือรูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณดับ แต่ผู้รู้เป็นผู้รู้การเกิดดับของขันธ์ห้าเนี่ย เจ้ารู้จักไหม นี่คือ การรู้จักความตายไง รูปตายเนี่ย รูปตาย แต่เวทนาเกิด พูดได้ไปเสพเวทนา ฮะ รูปตายแต่เวทนาเกิดผู้ใดเป็นไปเสพเวทนา เวทนาเกิด ใคร เป็นผู้เสพ สัญญาของเวทนา สังขารเกิดผู้ใดเป็นผู้เสพสังขาร เวทนา วิญญาณวิญญาณเกิดวิญญาณดับผู้ใดไปสืบเสพการดับของการเกิดของวิญญาณ เหตุของการตายของรูปด้วยตัณหา เกิดจากอะไร ถ้าพวกเจ้าไม่เข้าใจ ก็เพราะว่าพวกเราไม่เคยปฏิบัติ แต่ถ้าพวกเราจะเข้าไปสู่การปฏิบัติถ้าเจ้าเดินทางเข้าไปสู่ผ่าทางนี้เนี่ยเจ้าจะเห็นว่า รูปตายด้วย รูปตายนั้นนะ เพราะเวทนา รู้เนี่ยไปยึดเอาเวทนารูป รูปนั้นน่ะ ไปเอาธาตุมาเกิดเป็นเวทนา ไปเอา สัญญาธาตุมาเป็นสังขาร ไปเอาสังขารธาตุ มาเป็นธาตุของวิญญาณ เมื่อจะเส
ให้อยู่กับลมที่ระลึกรู้เป็นครั้งคราว
พกามอ่ะ เสพกามอ่ะ สามีกับสามี สามีและภรรยานั้นเสพเข้าไปปุ๊บเนี่ย เมื่อมันถึงที่สุด มันเป็นยังไง ปัดเลย ตอนนั้นน่ะ รูปนั้นน่ะ ว่างเลยนะ มันว่างเพราะมันตายเพราะอะไรเพราะมันชักไง มันชัก ไม่รู้สึกตัวเลย แต่เอาเวทนานั้นน่ะไปเสียบ เอาเวทนานั้นเป็นไปเสียบกาม เวทนาก็คือเอาใจนั้นน่ะไปเสียบเวทนารูป มันเพราะว่ารูปนั้นน่ะ มันเอาเวทนาจากรูป ออกไปสู่ เวทนาของนาม ก็จะฟังรู้เรื่องไง เพราะว่า
ให้อ ยู่กับลมอย่างเดียว
รูปตรงนี้น่ะ
เข้าใจไม่เข้าใจอยู่กับลม
มันมี
อยู่กับลม
นามสี่อาศัยอยู่ นามสี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนามสี่ฝังอยู่ภายในของรูป ถ้ารูปดับปุ๊บเนี่ย ถ้ารูปว่างลงไปเนี่ยถ้ารูปดับ คือรูปมันสลายไปเนี่ย ความรู้สึกของรูปเนี่ยว่างไปแล้วเนี่ย ว่างไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึกภายในของธาตุอะไหลออกมา ไหลออกไหลออก ถ้า ข้างนอกไหลออกข้างในก็ไหลออก มันเป็นมัชฌิมปฏิปทาของการตาย ฝ่ายพ่อกับฝ่ายแม่เนี่ยมัชฌิมะของการตายฝ่ายพ่อกับแม่เนี่ยเมื่อไหลออกพร้อมกันเนี่ยเจอกันเนี่ยกลางทางเนี่ยมัชฌิมปฏิปทาเนี่ย ต่างคนก็ต่างตายไง ต่างพ่อก็จะว่า ตายตอนนั้น นั่นแหละ พอมัน วึบไปเนี่ย พอมันจะออกเนี่ยนะ พอมันจะออกเนี่ยแม่จะออกพ่อจะออกเนี่ย มันสถานไปนะ คือรูปมันตายแล้ว แต่เวทนานั้นน่ะเกิด เวทนาเกิด ไอ้ใจตรงนั้นน่ะ มาสืบทอดเอาเวทนา ไปสืบทอดเอาเวทนา ไปสืบทอดเอาเวทนา ทีนี้เมื่อธาตุนั้นน่ะ พ้นออกไปแล้วเนี่ย เวทนานั้นน่ะ กลับคืนมาหารูป กลับคืนมาหารูปรูปจึงกลับคืนมา กลับคืนมาถ่ายทอดอยู่กับลมหายใจ ถ้าเวทนานั้นน่ะไม่ถอนคืนมาหารูป ตายเข้าอกเนี่ย ตายแน่ๆไม่คนหนึ่งไม่คนหนึ่งก็คนหนึ่ง ตายแน่ๆ อันนั้นคือรูปตาย แต่เวทนาเกิด ทีนี้ เมื่อ เวทนาตัวนี้นะเวทนาตัวนี้นะ ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย เวทนาตัวนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย อันนี้นั่นนะ พอเป็นผู้ชายเนาะพอเป็นพ่อเนาะพระเจ้าเป็นแม่เนาะ พระเจ้าก็จะคงก็จะเข้าใจว่า ที่สุดของที่สุดละ ของพ่อก็จะ มาออกไป ของเจ้าก็จะ เข้าไปสู่ใน เขาออกใน ของพ่ออยู่นอกแต่ว่าไปออกใน ของเจ้าอยู่ในแต่ไปออกนอก เพราะฉะนั้นน่ะ การตายนั่นน่ะการตายนั่นน่ะจึงไม่พ้น เมื่อใจน่ะเมื่อรู้ตัวนี้น่ะไปเสพเวทนาปุ๊บเนี่ย ไปเสพ ไปเสพเอาเวทนาเพราะเวทนานั้นเกิดขึ้นจากรูปมันอาศัยรูปอยู่มันก็ธาตุนั้นน่ะมันอาศัยรูปอยู่มันจึง ไหลออกไปพอไหลออกไปปุ๊บเนี่ยรูปมันชัด กระด้าง ตาข้างตายังหัวแข็ง พอมันออกไปปุ๊บเนี่ยออกไปปุ๊บมันเวทนาก็ส่งคืนมาหารูป
ตัวสติดี
ตอนนั้นน่ะลมไม่มีเลยนะมันแข็งกระด้างเลยนะมันกั้นเลยนะ
เรื่องนี้ทางเบา
มันกั้นเลยนะมันกั้นสวัสดเลยนะตอนนั้นน่ะมันกั้นตายไง
ละเจตนา ดูแล้วต้องละเจตนา
ถ้าเจ้าไม่กั้นอย่างนั้นน่ะ แม้แต่บางคนเนี่ยกั้นขนาดกั้นเนี่ยยังไม่มีโทษเลย โทษไม่มี คือไม่มีท้องไง ไม่มีโทษถ้ามีท้องเนี่ยมีโทษแต่มันมีประโยชน์มีโทษอะไร มีโทษแห่งทุกข์เกิดขึ้นแต่มีประโยชน์อะไรมีประโยชน์ในความเสี่ยง ที่เหนือประโยชน์คืออะไรที่เหนือประโยชน์ก็คือความไม่มี กรรมไม่มี เมื่อกรรมไม่มีแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่มีโทษ แต่มันมีโทษอยู่โทษอยู่ที่ไหนโทษจากการเสพปัจจุบัน แต่โทษข้างหน้าไม่มีเพราะมันมีรูปมันไม่โลกไง นี่คือรูปการตายของรูป การเกิดของเวทนาเมื่อเราปฏิบัติไปเนี่ยเราทรงว่างวางไปเนี่ยพอวางอุปาทานขันธ์ไปปุ๊บ ดูตัวเองวางไปปุ๊บมันจะว่างไง ถ้าเรามีสติสมาธิตั้งมั่นอยู่ในสติปัฏฐาน เอกตาเปียขายแลอยู่เนี่ย วางถ้าลมรอบแล้วเนี่ย วางลมวางรอบเนี่ยมันจะว่าง เวทนาตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย เจ้าจะผ่านเลยล่ะผ่านทางตรงนี้ เนี่ย เมื่อผ่านทางปุ๊บเนี่ยเพื่อ ทางตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ตื้นๆเนี่ย มันอยู่ลึกๆมันอยู่ลึกๆหมายถึงว่ามันอยู่สูงๆ หรือว่ามันอยู่ต่ำๆนู่น ถ้าพูดถึงว่า อนาคามีนู่น อนาคามีเลยเหรอ คือความสิ้นสุดของเวทนาตัวนี้เนี่ย
ส่งได้เลยขึ้นไปเลย
ก็คือกามไง
ขึ้นไปเลย ไม่ได้
ความสิ้นสุดของเวทนาตัวนี้คือกามไง ถ้าเจ้าปล่อยกามได้วางกามได้จะเห็นกามเกิดขึ้นแล้วลาวางกามได้เนี่ย เจ้าก็ผ่านรูปแล้วผ่านเวทนารูปแล้ว ผ่านสัญญารูปแล้วผ่านสัญญากามแล้ว แต่เจ้ายังไม่พ้น ความเห็นและความรู้ ของใจ ถ้าพวกใดไปตายตรงเนี้ย สังขารดับตรงนี้เนี่ยเจ้าต้องไปติดอยู่ ที่ตรงนั้นแหละ ที่สุทธาวาสนั่นแหละ เพราะเจ้าผ่านเวทนา กามรูปของรูปแล้วของภพแล้วเนี่ยเจ้าต้องไปติดตรงนั้นติดอะไรติดรู้ไง ติดธาตุไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะเข้าไปสู่ กามฉันทะเนี่ยผู้จะผ่านกามฉันทะรูปเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลยลูกหลานไม่ใช่ของง่ายเลยนะ ไม่ใช่ของง่ายเลย เพราะฉะนั้นเจ้าต้องเข้าใจไงการเกิดการตายของรูปเนี่ย โอ้ มันนู่นแหละ อนาคามี
เข้าไปค่ะ
การเกิดการตายของรูปอ่ะ เพราะรูปนี้มันเป็นธาตุไง มันต้องพ้นจากธาตุนี้ไป เจ้าจะเห็นธาตุแท้เนี่ย แห่งกามฉันทะเนี่ย เป็นลางเป็นแสงเป็นแสงขาวๆเป็นแสงเหลืองๆเป็นแสงเป็นความรู้วิ่งจากร่างกายสังขารเนี่ย วิ่งจากร่างกายว่างวิ่งจากจิตใจวิ่งจาก รูป วิ่งจากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยวิ่งจากตาเนี่ยวิ่งจากความเห็นวิ่งจากกลิ่นวิ่งจากตาวิ่งจากหูวิ่งจากจมูกวิ่งจากปากเนี่ยวิ่งจากรูปเนี่ยวิ่งเข้าไปสู่ทวาร มันจะไปจบที่ทวาร นี่คือกามฉันทะของรูป ถ้าผู้ใดไปจบตรงนั้นน่ะเรียกว่าผู้นั้นน่ะเข้าไปถึงแล้ว ครบนั้นน่ะ ไปถึงกามภพ ไปเหลือกามภพได้แล้ว
ส่งตลอด ส่งดึงอีกรอบ
เพราะฉะนั้นน่ะ การที่ ผู้ที่จะเข้าไปสู่กามภพได้และละกามภพได้ ต้องเป็นผู้ที่เหนืออุปทานขันธ์ทั้งห้าภายนอกคือเหนืออุปทานขันธ์ทั้งห้า ของรูปกาม ทีนี้ เมื่อพ้นจากกามแล้วเนี่ยโลกเวทนาแล้วมันต้องพ้น ธาตุบัดนี้รูปราคะอรูปราคะบัดนี้ รูปจะไม่ใช่รูปบัดนี้ เป็นธาตุเป็นนามธาตุแล้วบัดนี้อันนั้นอีกอย่างหนึ่งอันนั้นพ่อจะไม่พูด
สบายเลย
พ่อจะพูดตั้งแต่ รูปกามลงมาหารูป
สติระลึกรู้
อุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย
ว่างว่างรู้มันรู้ แต่ระลึกรู้
อันนี้เป็นสิ่งที่
ตรงเลย
พวกเธอทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ ถ้าเธออยู่กับปัจจุบันรู้เข้ารู้ออกเธอจะไม่ติดสัญญาไง ติดสัญญาเจ้าก็ได้แค่สัญญา ติดสังขารเจ้าก็ได้แค่สังขาร ถ้าติดสัญญาคือจำได้หมายรู้ติดสังขารคือรู้อยู่ที่สัญญาติดวิญญาณน่ะคือจำได้หมายรู้อยู่ที่จักขุโสตคณะเชียวหายกายมโนติดที่รูปก็คือติดความเห็นที่ตา เห็นไหม มันจำแนกเลยว่ามันจะจำแนกไปตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจำแนกอย่างไรมันรู้หมดเลย ถ้าจะเข้าใจมันจะ มันจำแนกตรงนี้ตามันจำแนกตามันเข้าตาจำแนกหูเข้าหูจำแนกจมูกเข้าจมูกจำแนก ลิ้นเข้าลิ้นเขาเรียกกายเข้ากายจำแนกใจก็คือจำแนกที่ว่างมันก็เข้าใจ ถ้าวางว่างมันก็จะจำแนกอยู่ที่วาง ที่ความเห็น จะมีความเห็นว่างนั้นจะวางจะเห็นยังไงอันนั้นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้พ่อจะไม่พูดไปถึงตรงนั้น แต่ขอให้ว่าทำไมพวกเจ้าจึงจะสามารถตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบันได้ ถ้าไม่มีความเห็นให้พวกเจ้ามีความเห็นอยู่กับทวารทั้งเก้าเนี่ย รู้เหตุและผลกับทวารทั้งเก้าเนี่ยรู้เหตุและผลของอุปทานขันธ์ทั้งเก้าเนี่ยให้เข้าใจ แต่จะเข้าใจนะพวกเจ้าต้องมาตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบันให้ได้ มีสติสมาธิตั้งมั่นอยู่กับรูปให้ได้ตั้งมั่นอยู่กับเวทนาให้ได้ตั้งมั่นอยู่กับสัญญาให้ได้ตั้งมั่นอยู่กับสังขารให้ได้ ตั้งมั่นอยู่กับวิญญาณให้ได้ตั้งมั่นอยู่กับรูปคือตั้งรูปให้ได้ ตั้งมั่นอยู่กับรูปหนึ่ง รูปที่ตั้งก็คือกาย สอง รูปที่ตั้งคือสติ รู้สามตั้งอยู่กับลมสี่ตั้งอยู่กับรอบ รอบรู้รู้รอบสี่อย่างนี้นะเจ้าต้องตั้งให้ได้เขาเรียกว่าตั้งสติปัฏฐานสี่คือตั้งรูปสี่ให้ได้และวางให้ได้ นี่คือเหตุปัจจัยที่ ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าถึงให้ได้ ถ้าอย่างนั้น ไม่ได้ ไม่เข้าใจเลย ผู้ฟังธรรมจะเข้าใจได้ เฉพาะผู้เข้าถึงเท่านั้น ถ้าผู้เข้าไม่ถึงจะไม่เข้าใจเลย ก็ได้แต่ฟังนั่นแหละ ได้แต่สัญญานั่นแหละ อาชีเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้แค่สัญญา เป็นผู้เข้าใจจะรู้ในเวทนาสัญญา เป็นผู้รู้ในแต่เวทนา สังขารสัญญา เป็นผู้รู้ตั้งแต่เวทนาไอ้สังขาร วิญญาณในสัญญาวิญญาณ แต่จะเข้าไปรู้ในธาตุของสัญญาวิญญาณนั้นน่ะ ธาตุอากาศนั้นน่ะ ไม่มีคนเข้าไปถึง เข้าไม่ถึง เพราะธาตุอากาศวิญญาณนั้นน่ะ มันเหนือสัญญาของรูป มันเหนือสัญญาของอุปทาน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องเข้าไปสู่ความเห็นให้ได้ จะต้องปฏิบัติให้มีกำลังอินทรีย์เข้าถึงให้ได้ แล้วก็ละวางให้ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปไม่ได้ เข้าไม่ถึง แล้วก็จะพากันแต่รู้ไม่เห็นเห็นไม่รู้อย่างที่นี่แหละ เห็นอยู่แต่ไม่รู้รู้อยู่แต่ไม่เห็น เห็นแต่รูปนอกแต่รูปใน ไม่เห็น เห็นแต่รูปในแต่ไม่เห็นรูปนอกอย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไร การทรงว่างเนี่ยการทรงสติปัฏฐานเนี่ยทรงรู้เนี่ยทรงรูป ทรงรูปทรงรู้เนี่ย ทรงรู้รูปที่ตั้ง ทรงตั้งรูปที่นามเนี่ยมันยาก เพราะอะไรเพราะว่าความไม่รอบรู้ได้รู้รอบเนี่ยถ้ารู้ไม่รอบไปวาง มันจะรู้ได้ยังไง ไปวางแล้วเนี่ยมันไม่รอบจะเห็นนามรูปได้ยังไงแม้แต่รูปก็ยังเลือนลาง เพราะตั้งมั่นเนี่ยกับรูปไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่รอบไง ถ้าตั้งมั่นไม่รอบเลยแล้วมันจะรู้รูปได้ยังไง ถ้าวางรอบไม่ได้ มันจะรู้ว่างได้ยังไง จะรู้นามรูปได้ยังไงมันมีเหตุปัจจัยของมันอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเข้าใจสิ่งนี้ในเหตุสิ่งนี้ไง ลองเข้าใจแล้วลองทำดู